สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง J Diary Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox นะคะ ตอนแมวจอมพลังทำลายล้างใน Bad Cat นั่นเองค่ะน่าชื่อเกมนะคะ บอกอยู่ในคลิปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเป็นแมว ที่แสนจะน่ารักนะคะ ทำตัวดีๆนะ ในขณะที่ฉันจะไปลาก่อน โอเค ได้เลยค่ะเจ้านาย ถึงเวลาสนุกแล้วนะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำอะไรกันดี เฮ้ยหวัดดีเพื่อน เป็นแมวสีเทานี่แหละนะ อุ๊ย เฮ้ย มีคนสีเหมือนฉันเลย เอ๊ะ ฮ่า คิปเปิ้ลนั้นแพง โอ๊ย ฉันทำลายอะไรไปเนี่ย เอ๊ะ สังเกตนะคะ เลเวลเราเพิ่มขึ้นนะคะ เฮ้ย ระวังถ้วยชามของคุณ ว้าว level up นะคะ แมวเต้นมี <laughs> แมวเต้นแสนจะน่ารักมากเลยจ้า เอ up level ซะงั้นน่ะ เออ นะ เป็นแมวจอมเกรี้ยวกราดแล้วกันนะคะ เอาทุบไปเลยค่ะ นะ นั่นมันถุงถั่วทีวีของฉัน เอ้ย ของคุณ <laughs> นะ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน เพื่อนไม่ขยับ เพื่อนสตาร์ไปหรือเปล่าเนี่ย ทุบถุงถั่วค่ะ ทุบไปเลย ทุบละ10 แต้มนะจ๊ะ โอ๊ย ถุงใหญ่ทุบไม่ได้ โอ๊ย โอ๊ย ทุบไม่ได้จ้ะ เอ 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 อันไหนเนี่ย <laughs> น่า โยก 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 นะคะ ไอ้โคมไฟ โคมไฟ คุณไม่ชอบฉันเลย <laughs> บอกแล้วอย่าปล่อยให้แมวอยู่ตามลำพังนะคะทุกคน เป็นคลิปขำๆนะคะ สนุกๆนะ ของวางทีวีของฉัน ฉันวางทีวีนะ ถูกฉันทำลายไปหมดแล้ว เจ้านายแบบว่าด้วยความกังวลร้องไห้ โอ๊ย แม้แต่หน้าต่างกระจกก็ไม่เว้นนะ เจ้าแมวเหมียวสุดแสนปราดเปรียวแบบนี้นะจ๊ะ หยุดมัน หัวร้อนแล้วนะคะ เจ้านายหัวร้อนนะคะ สงสัยแอบดูกล้องวงจรปิดหรือเปล่านะ <laughs> เอ๊ะ ทุบให้มันหมดเลยดีกว่านะ เลเวล 4 แล้วนะจ๊ะ อันนี้คืออะไร ไมโครเวฟนะคะ สวัสดีเพื่อนอาบน้ำอยู่เหรอ นี่แน่นี่แน่อุ้ยเราทุบ ฉันทุบ built-in ทั้งหมดเลย เอ๊ะเดี๋ยวมันไม่สวย ทุบให้หมดเลยแล้วกันนะ อย่าทำให้มันร้อน อย่าทำให้ฉันหัวร้อนนะคะ ฉันต้องการซูชิอ้ายฉันทำหล่นขอโทษ เยอะ <laughs> ดูตอนมันเต้นดิ อ้าย เตาพังเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ตู้เย็นใช่ไหม ตู้เย็นทุบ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 ว้าว ไม่ใช่ตู้เย็นของฉัน เลเวลเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ ขำๆนะทุกคนนะคะ อย่าซีเรียสนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะคะ มีท่านไหนเนี่ยนะเป็นทาสแมวนะ กันบ้างนะคะ ไม่ใช่ปลั๊กที่ไร้ยางอายของฉันสำหรับค้นหาแมว ปึ๊บเกาะป้าย <laughs> ไม่มีอะไรให้เรา เล่นแล้วสิ เอ๊ะ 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 เก้าอี้วาดภาพของฉัน มันพังไปในพริบตาแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะถูกแบนหรือเปล่านะ ขำๆนะคะทุกคน ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ เหมือนแอดไปกดใครมา <laughs> ฉันทำงานหนักกับมันนะ รูปวาดบอกว่าอย่ายุ่ง ไม่ทันแล้วแหละเจ้านาย เอ๊ะโคมไฟเหรอ นี่แหละ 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 <laughs> ชอบมันเต้นอะนะ เลเวล 7แล้วนะจ๊ะ เอ๊ะมันคืออะไร มันคืออะไร ฮะ เลเวล 7แล้ว ประตูเปิดแล้วครับ ไปค่ะ เอ๊ะ อย่ามองไปทางนั้น เอ๊ะ เหมือนเราออกมาคนเดียวหรือเปล่านะ เดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่ซิกลับเข้ามาได้ไหม ได้ได้ได้ นะ แอดเป็นสายฟรีนะคะ ไม่ได้เติมนะตัวเอง อ้าว ขึ้นสไลเดอร์กันเลย ฟิว เฮ้ย ปราสาท มันคืออะไรปราสาท ทรายหรือเปล่าเนี่ย ทุบ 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 200ทุบ ทุบ ทุบ โอ้ เอ๊ะ ทุบใหญ่เลยจ้า ต่อย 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 โอ้ย ปราสาททราย พลังลดด้วยนะเนี่ย เออ ฉันสร้างมันขึ้นมาพร้อมกับเพื่อนของฉันนะ บอสบอกแบบนั้น เธอไม่ยอมเอาฉันไปด้วย ฉันงอน ฉันงอนนะ เอ๊ะ อาหารหรือว่า อุ้ย กระจุยกระจายหมดเลยนะ ฮ่าย สระน้ำจุ่ม อะ เอ๊ะ <laughs> นี่แหละ แจกัน แจกัน โอ้ แตก เป็นเปลือกไข่ดอกไม้ของฉัน นกฟลามิงโก้ หวัดดีเพื่อน อ่ะ เฮ้ย ตัวละ 140 เลย อย่าไปยั่วฟลามิงโก้นะ โทษที โทษที เอ๊ะ เครื่องตัดหญ้า นี่ไง เอ๊ะ ทำลายไม่ได้ <laughs> นะ ทำลายไม่ได้ เอ๊ะ ไปไหนดีนะ สวัสดีเพื่อน เอาเพื่อนกำลังทุบอยู่ อ่ะ ทุบมั่ง นี่แน่ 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 อ้าว 150 นี่ กระบองของฉัน ต้นกระบองเพชรแคคตัสนะ <laughs> ถูกเจ้าแมวเหมียวทำลายเรียบร้อยแล้วจ้า กระถางละ 150 นะคะ เอ๊ะ เราไปในคริสต์มาสอีเวนต์กันดีกว่าไหม เอ๊ะ ไปดีกว่าแหละ <laughs> มีอะไรให้เราสนุกบ้าง เอ๊ะ มีอะไรบ้างนะ เราไม่ได้เดินรอบๆนะ เออ อ้าว โทษที ไหนอีกลูกนึงสิ นี่ไง โอ้ <laughs> สีเขียว สีเขียว นี่ไง เดินจนรอบแล้วนะเนี่ย สีแดง นี่ไง สีน้ำเงิน มันขึ้นข้างบนไปต่อไม่ได้เนี่ย ได้แค่ชั้นล่างอะค่ะ เอ๊ะ มันเดินไปได้ไหมเนี่ยข้างใน นี่ก็ที่ที่เรา ผ่านมาแล้วนะ สำรวจรอบๆค่ะ เอ๊ะ เดินไปรอบๆนะคะ เอ๊ะ ไหนดูสิ นี่ไง มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ เฮ้ยปีนต้นคริสต์มาส เอ๊ะ ปึ๊บ โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ พากันดูคร่าวๆแบบนี้นะจ๊ะ เล่นคลายเครียดได้นะคะ แล้วก็อย่าซีเรียสนะทุกคน เล่นกันขำๆสนุกๆค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่รับชมมาถึงณจุดนี้ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ